ประกวดนะคะจาก ยี่สิบเจ็ด ประเทศ ทั่วเอเชียค่ะ
ในส่วนของ ผู้สนับสนุนเองเนี่ยอยากเชิญชวนยังไง
ค่ะซึ่ง ในการประกวด ในประเทศไทยในครั้งนี้เนี่ยนะคะตัวแทนที่ได้รับการคัดเลือกจากประเทศไทยเนี่ยเมื่อได้ไปขึ้นเวทีในระดับเอเชียแล้วเนี่ยนะคะโอกาสที่เขาที่เราจะได้ก็คือว่า น้องๆเนี่ยจะมีโอกาสได้ขึ้นเวทีในระดับนานาชาตินะคะแล้วก็ไม่ใช่เป็นเวทีการประกวดอย่างเดียวเท่านั้นแต่ว่าจะได้รับการ เรียกว่าเข้าแคมป์นะคะฝึกอบรมในการที่จะอยู่ในวงการบันเทิงค่ะของประเทศเกาหลีเลยนะคะ ซึ่งจะมีทั้งโค้ชนะคะที่ปรึกษาต่างๆมืออาชีพมาให้การฝึกอบรมนะคะตลอดเวลาระยะเวลา สิบห้า วันนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเดินแบบการทำคอนเทนต์นะคะดิจิทัลทั้งหลายรวมการโพสต์นะคะการเดินรันเวย์การ present สินค้าเพราะว่าผู้ที่ชนะในรายการ Asia Model Festival เนี่ยนะคะอันดับ หนึ่งถึงห้า เนี่ยจะมีโอกาสค่ะได้เซ็นสัญญากับเอเจนซี่ในประเทศเกาหลีแล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นพรีเซนเตอร์นะคะที่จะเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าแบรนด์ดังๆในระดับโลกนะคะของประเทศเกาหลี